สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผานหกนะครับใบยี่สิบหกนิ้ว CMT นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับใส่รถรุ่น M นะครับรถไถใหญ่นะครับรถไถฟอร์ดนะครับตัวนี้ทำเป็นสีฟ้านะครับ ของ CMT นะครับตัวนี้สภาพโอเคนะครับ ใบก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกัน เหลือเยอะอยู่เหมือนกันครับสำหรับอ่าผานหกนะครับ CMT ตัวนี้ อ่าเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผานหก CMT ตัวนี้เปิด อยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่ครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับ ผานหกนะครับป้องสิบสองนิ้วนะครับ สภาพโอเคครับ สภาพโอเค ใครที่หาอยู่นะครับแนะนำเลยครับผานหกตัวนี้นะครับใช้ดี ใช้ดีครับใช้ดีรุ่นนี้นะครับใช้ดีมาก สองหมื่น สองหมื่นแปดพันนะครับ <laughs> สองหมื่นแปดพันครับ สภาพประมาณนี้นะครับนี่ครับสภาพประมาณนี้เลยสำหรับโครงสร้างอของผานตัวนี้ นะครับ ราคา สองหมื่นแปดพัน ครับใครที่หาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้ครับ ใส่รถรุ่น M เอ็ม ยู ตั้งแต่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถไถฟอร์ดก็ใส่ได้เลยครับ รุ่น M รถไถใหญ่นะครับรุ่นสลักใจนะครับตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับสอบถามมาเข้ามาได้ครับสินค้าอยู่ร้านภูมินแท็กเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งครับใครที่หาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ